หยุด คุณหยุดเออช่วยกันหยุดมาแม่แม่นายทำไมเจ้าคะ
ทำไมไม่พูดกันดีๆ
แล้วทำไมไม่หยุดตั้งแต่แรก
ก็กำลังจะหยุดอยู่แล้วนะ
ไม่จริง อึ่ง เขาจะหยุดไหม
ท่านหมื่นไม่ได้หยุดเจ้าค่ะ
เห็นไหม ขำอะไร
พอเจ้าว่าอะไร
หัวเราะอะไร
หัวเราะ ข้าไม่ได้หัวเราะเลย
ไม่ต้องนอกเรื่องแล้วน่ารำคาญจริง สมุดข่อย เอามาหรือเปล่า
สมุดข่อยเล่มนั้นมันเป็นของข้า
จะของใครก็ช่าง เอามาหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เอามา
อะไรนะไม่ได้เอามา ทำไมอ่ะทำไมไม่เอามา
ก็ข้าคิดว่า ข้าจะมาเจรจาความกับอเจ้าก่อน
เจรจาความ เจรจาอะไรไม่ทราบไม่มีอะไรต้องเจรจาเลยแค่คุณเอาสมุดข่อยมาฉันขอใช้แค่แป๊บเดียวเองฉันไม่ได้เอาของคุณไปไหนซะหน่อยมันไม่ได้เสียหายด้วย เดี๋ยวนะ ฉันกำลังสงสัยว่าคุณกำลังจะเบี้ยวฉันใช่ไหมคะ เพราะวันนั้นคุณก็มากับแฟนของคุณแล้วคุณก็ไม่พูดกับฉันเลยคุณเจตนาจะหลอกลวงฉัน ใช่ไหม
ไม่
คุณนี่มันสายเซินจริงๆ ใช่ซึน
หมายความว่าอะไร
ก็ซึนเดเละไง เฮ้ยไม่ต้องรู้หรอกอธิบายไปก็ไม่เข้าใจ
มันไม่ดีใช่หรือไม่
ใช่ มันไม่ดีและมันก็ไม่เดียวมากๆนี่ฉันสงสัยจริงๆนะชาตินี้คุณเคยทำอะไรดีๆกับเขาบ้างปะ
อะไรที่ไม่ดี ที่ข้าทำไปแล้ว
ยังมีหน้าจะมาถาม คุณถีบฉันสุดตีนจนตกน้ำแล้วคุณก็มากล่าวหาว่าฉันเอาสมุดข่อยไปทั้งๆที่มันเป็นของฉันสุดท้ายนะคุณก็มาหลอกลวงฉันว่าคุณจะมาคุยเรื่องสมุดข่อยแล้วคุณมาปะไม่มาแม้แต่เงา
ไม่มาแม้แต่เงา แต่ตัวมา นี่ไม่ใช่หรือ
จะเอาอย่างนี้ใช่ปะ อยากจะเปิดวอใช่ปะ
เปิด อะไร
เปิดวอ
อ๋อ เปิดศึกหรือ
เออนั่นแหละ นี่กี่วันแล้วฮะฉันคิดถึงคุณทุกวันเลย
คิดถึง
คุณหายจ้อยเลย
หาย จ้อย
ก็ใช่อีกแหละ
จ้อยคนสนิทข้าหรือ
ไม่จ้อยก็ได้ ทำไมคุณไม่มา
อ๋อเจ้าคิดถึงข้าหรือ
ก็ใช่ไง ใช่ไหมอึ่ง เป็นไรอึ่งทำไมทำหน้าอย่างนั้น
แม่นายคิดถึงท่านหมื่นกระไรกัน แม่นายกลด่าท่านทุกวันเช้าเย็น
ก็นั่นแหละ คิดถึงไง ถ้าไม่คิดถึงก็ไม่ด่าหรอก
นางเอิง
เจ้าค่ะ
เอ็งอย่าได้สงสัยเพรื่อไป แม่นายของเอ็ง เขาคิดถึงข้ามากโขอยู่
เป็นดังนั้นหรือเจ้าคะ
พออึงหยุด พักก่อน
พัก กระไร
แม่บอกให้พักก่อน
แม่ บอกว่า
แม่บอกให้พักก่อนไง
อ๋อ นางอึง แม่นายเองเป็นอะไร
เป็นกรณีแหละเจ้าค่ะ